มาดูมะเขือที่สวนครับ ช่วงเช้าบรรยากาศดี ผักที่สวนก็ พอได้น้ำฝนก็ เริ่มงามเต็มที่แล้วครับ งามเต็มที่เลยครับ แต่ละวัน เพราะว่าช่วงนี้ ได้น้ำฝนดี ฝนตกมาทุกวันเลยครับ ฝนตกมาทุกวัน น้ำท่าก็รู้สึกว่า เต็มที่ มะเขือก็ ติดไว ติดลูกแล้วครับ เล็กๆอ่าฝั่งนี้อ่าเล็กๆก็มี ครับ เป็นมะเขือ มะเขือเปราะลูกเล็ก